สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ เรื่องเล่าจากใจผจญภัยในพงศาวดารในตอนที่สองของมหากาพย์รักต้องสาปเมื่อนาคกับมนุษย์ตกหลุมรัก ในตอนที่แล้วกำเนิดรักต้องห้ามปฐมบทตำนานนาคาสยาม เราได้เห็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกที่ไม่อาจหักห้ามระหว่างนาคิน นาคหนุ่มผู้สูงศักดิ์กับมณีรัก หญิงสาวมนุษย์ผู้บริสุทธิ์ และการที่นาคินเผลอเผยร่างจำแลงให้มณีรัตน์เห็น จนทำให้เขาต้องยอมรับโทษทัณฑ์ที่กำลังจะมาถึง วันนี้เราจะดำดิ่งสู่สถานที่ที่ความรักของพวกเขาถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง นั่นคือ พันธสัญญาแห่งบาดาล กฎเหล็กที่คั่นกลาง ความรักที่สวยงามอาจเป็นเพียงภาพลวงตา เมื่ออำนาจแห่งบาดาลได้ตัดสินชะตาไว้แล้ว ความกดดันจากกฎเหล็กนี้จะทำให้นาคินเลือกทำสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดได้อย่างไร เรามาติดตามไปพร้อมกันครับ เมืองบาดาลไม่ใช่ดินแดนแห่งความสุขสันต์แต่เป็นอาณาจักรที่ถูกควบคุมด้วยระเบียบวินัย และกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดดุจโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นครับ โครงสร้างอำนาจในเมืองบาดาลมีศูนย์กลางอยู่ที่ราชวงศ์นาค โดยมีพระยานาคาธิบดี ซึ่งเป็นพระบิดาหรือพระอัยกาของนาคิน เป็นผู้ปกครองสูงสุด รองลงมาคือ สภาอาวุโส ซึ่งประกอบด้วยนาคผู้เฒ่าจากสี่ตระกูลหลักที่กล่าวถึงในตอนที่แล้ว ซึ่งมีอำนาจในการตีความและบังคับใช้กฎหมายโบราณ กฎเหล็กที่สำคัญที่สุดถูกจารึกไว้ในใบลานแก้วแห่งพันธสัญญา ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเป็นรากฐานของการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์นาค กฎข้อหนึ่งระบุไว้อย่างชัดเจนว่า นาคผู้ใดกล้าผูกพันทางกายและใจกับมนุษย์ จะถูกตัดขาดจากเผ่าพันธุ์ และถูกลงโทษสถานหนัก บทลงโทษสำหรับนาคที่ฝ่าฝืนนั้นโหดร้ายมากครับ ตั้งแต่การถูกเนรเทศสู่โลกมนุษย์ในร่างที่อ่อนแอ การถูกสาปให้กลายเป็นปลาหรือสัตว์เลื้อยคลานที่ต่ำต้อยชั่วนิรันดร์ไปจนถึงบทลงโทษที่น่ากลัวที่สุด คือการถูกเผาด้วยไฟแห่งพิษ ซึ่งเป็นไฟศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถเผาทำลายจิตวิญญาณให้ต้องวนเวียนอยู่ในห้วงกรรมอันมืดมิด นาคินรู้กฎนี้ดีครับ การที่เขาตัดสินใจไปพบมณีรัตน์อีกครั้ง คือการยอมรับอย่างชัดเจนว่า เขาได้ก้าวข้ามเส้นแบ่งแห่งความตายไปแล้ว และพร้อมที่จะรับโทษทันใด ๆ ที่จะมาถึง แต่นั่นทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ทันทีที่ความลับการลอบพบกับมนุษย์ของนาคินถูกเปิดเผย อาจโดยสายลับของสภาอาวุโส หรือคนสนิทของนางนาคีผู้ริษยา แรงต้านจากเผ่าพันธุ์ก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรุนแรง ความขัดแย้งหลักในตอนนี้คือการปะทะกันระหว่าง ความรักต่อลูกของพระยานาคาธิบดี กับหน้าที่ต่อเผ่าพันธุ์ที่ต้องรักษากฎเหล็ก พระยานาคาธิบดีเป็นผู้ปกครองที่รักนาคิน แต่กฎแห่งพันธสัญญาอยู่เหนือความรู้สึกส่วนตัวใด ๆ และนี่คือความทุกข์ระทมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ นอกจากความกดดันจากผู้ปกครองสูงสุดแล้ว เราต้องแนะนำให้รู้จักกับตัวละครที่จะเข้ามาสร้างดราม่าอย่างแท้จริงครับ นั่นคือนางนาคีผู้ริษยา ซึ่งอาจจะเป็นออนอุมา นางนาคีที่เพียบพร้อมด้วยรูปสมบัติและอำนาจ นางนาคีผู้นี้คือคู่มั่นหรือผู้ที่ถูกหมายมั่นให้เป็นคู่ครองของนาคินตามธรรมเนียมเผ่าพันธุ์ ออนอุมาไม่ได้รักนาคินด้วยความบริสุทธิ์ใจทั้งหมด แต่เธอต้องการสถานะและอำนาจที่มากับการเป็นคู่ครองของนาคิน การที่นาคินไปหลงรักมนุษย์จึงเป็นความอับอายขายหน้าและความโกรธแค้นส่วนตัวที่เธอไม่อาจยอมรับได้ ออนอุมาจึงใช้ทุกวิถีทางเพื่อกดดันและกำจัดมณีรัตน์ออกไปจากชีวิตของนาคิน และเธอคือผู้ที่คอยส่งสายลับมาจับตาดูนาคินอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ ความรักของนาคินยังสร้างความอ้างว้างให้มณีรัตน์ในโลกมนุษย์ครับ เพราะเธอรู้ดีว่า เธอไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ได้กับใครเลย เธอต้องแบกรับความลับนี้ไว้คนเดียว ราวกับว่าเธอกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่อันตรายและโดดเดี่ยว นี่คือรากฐานของความตึงเครียดที่นำไปสู่การตัดสินใจที่เจ็บปวดในตอนท้ายของตอนนี้
ความตึงเครียดภายในจิตใจของนาคินถึงขีดสุด เมื่อเขาถูกเรียกตัวเข้าพบสหายที่ใกล้ชิดที่สุดของเขาในบาดาล ซึ่งเป็นผู้เดียวที่นาคินกล้าเปิดเผยความรู้สึกที่อัดอั้น นาคิน ข้าพยายามแล้ว ข้าพยายามจะตัดใจจากนาง แต่ทุกครั้งที่ข้าเห็นรอยยิ้มของมณีรัตน์จิตวิญญาณของข้าก็ถูกพันธนาการไว้กับนาง อย่างไม่อาจถอนได้ การกลับไปใช้ชีวิตในบาดาลตามกฎเกณฑ์ มันช่างว่างเปล่าเหลือเกิน สหายนาคิน ท่านพี่ การทำลายกฎไม่ใช่เรื่องเล็ก โทษทันที่รอท่านอยู่คือความพินาศของเผ่าพันธุ์ และท่านจะทำให้พญานาคาธิบดี ต้องตัดสินใจเลือกสิ่งที่เลวร้ายที่สุด หากท่านรักนางจริง ท่านต้องปล่อยนางไป ท่านต้องใช้ชีวิตที่ว่างเปล่า เพื่อให้นางยังคงมีชีวิตอยู่อย่างมนุษย์ที่สมบูรณ์ บทสนทนานี้ทำให้นาคินตระหนักว่า ความรักของเขาคือ ความเห็นแก่ตัวที่กำลังนำภัยมาสู่มณีรัตน์หลังจากนั้นการพบกันครั้งที่สองระหว่างนาคินกับมณีรัตน์ก็เกิดขึ้นอย่างลับๆ ริมแม่น้ำแต่ครั้งนี้นาคินมาพร้อมกับความตั้งใจที่จะผลักไสเธอออกไปจากชีวิตของเขา นาคิน มณีรัตน์ข้าขอสั่งให้เจ้ากลับไปใช้ชีวิตตามปกติ อย่ามาพบข้าอีกเลย มณีรัตน์มองด้วยความเข้าใจทำไมคะท่าน ท่านกลัวกฎเกณฑ์ หรือท่านกลัวว่าความรักของข้าจะนำความพินาศมาสู่ท่าน นาคิน เงียบไปนาน เสียงสั่นเครือ ข้าไม่คู่ควรกับความบริสุทธิ์ของเจ้า ข้าเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานที่มีความปรารถนาที่มืดมิด ข้าอาจทำร้ายเจ้าได้ทุกเมื่อ เมื่อร่างจริงของข้าปรากฏตน มณีรัตน์ข้ามับรู้ความจริงของท่านแล้วในครั้งที่แล้ว และข้าไม่เคยหวาดกลัวเลย ท่านกำลังปฏิเสธหัวใจของตัวเอง เพราะอำนาจภายนอกกำลังบีบบังคับท่าน ข้าเข้าใจค่ะ แต่โปรดรู้ไว้ว่า ความรักของข้าจะไม่เคยเปลี่ยนไป นาคินไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เขาได้แต่หันหลังให้มณีรัตน์แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวดที่ไม่อาจซ่อนได้ การกระทำที่ผลักไสจึงเป็นการปกป้องที่เจ็บปวดที่สุด การแทรกแซงโดยตรงจากอำนาจฝ่ายร้าย และการตัดสินใจอันเจ็บปวดของมณีรัตน์เหตุการณ์สำคัญ คือนางนาคีออนอุมา ซึ่งติดตามนาคินมาตลอด ได้ใช้พลังวิเศษของเธอ สร้างเงาสะท้อนแห่งหายนะ ขึ้นมาให้มณีรัตน์ได้เห็น ขณะที่เธอกำลังกลับบ้านอย่างเดียวดาย เงาสะท้อนนั้นแสดงภาพอนาคตที่มืดมิด ภาพแรกคือ นาคินถูกเผาด้วยไฟแห่งพิษ ขณะที่ร่างของเขากลายเป็นนาคที่ไม่สมบูรณ์ ภาพที่สองคือมณีรัตน์ถูกสังคมมนุษย์ตราหน้า และใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างโดดเดี่ยว และเป็นบ้า เพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ที่นำภัยพิบัติมาสู่ชุมชน ภาพสุดท้ายคือการล่มสลายของเผ่าพันธุ์นาค เพราะความรักของพวกเขาได้ทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของกฎเหล็ก ภาพเหล่านั้นไม่ได้ทำให้มณีรัตน์กลัวตาย แต่ทำให้เธอหวาดกลัวว่าความรักของเธอจะกลายเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทรมานของนาคิน และคนบริสุทธิ์อื่น ๆ มณีรัตน์ตระหนักว่าการต่อสู้กับกฎบาดาลนั้นไม่สำเร็จในชาตินี้ การตัดสินใจ มณีรัตน์ตัดสินใจที่จะถอยห่างอย่างถาวร เธอส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงนาคิน โดยเนื้อหาคือการปฏิเสธความรักครั้งนี้อย่างสิ้นเชิง และขอให้นาคินกลับไปทำตามหน้าที่ของเผ่าพันธุ์ เพราะเธอได้ตระหนักแล้วว่าความรักของพวกเขาไม่สามารถอยู่ร่วมกับชีวิตปกติได้ การตัดสินใจของมณีรัตน์ทำให้ความรักของพวกเขาต้องหยุดชะงักลง ไม่ใช่เพราะขาดความรัก แต่เพราะความรักนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะเห็นคนรักต้องทนทุกข์ทรมาน
วันนี้เราได้เห็นอำนาจที่มองไม่เห็นของกฎเกณฑ์และพันธสัญญา ที่เข้ามาแทรกแซงความรักได้อย่างโหดร้าย การที่มณีรัตน์ตัดสินใจถอยห่าง ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นชัยชนะที่เจ็บปวดของการให้ แก่นสารของตอนนี้คืออำนาจของกฎเกณฑ์ที่ถูกสร้างขึ้นในอดีต มีความชอบธรรมที่จะทำลายความสุขในปัจจุบันได้มากน้อยแค่ไหน ในโลกของนาคกฎหมายโบราณถูกสร้างขึ้นเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์ แต่เมื่อกฎนั้นทำลายความสุขของคนบริสุทธิ์ มันก็แสดงถึงความไม่สมบูรณ์ของกฎนั้นๆ ในชีวิตจริง เราทุกคนก็มีกฎทางสังคมหรือทางครอบครัวที่ต้องปฏิบัติตาม แต่เมื่อกฎนั้นทำลายความสุขที่บริสุทธิ์ของใครบางคน เราต้องกล้าที่จะตั้งคำถามถึงความชอบธรรมของมัน ข้อคิดที่เราได้จากตอนนี้คือ การยอมจำนนต่อกฎเกณฑ์บางอย่าง ก็คือการปกป้องที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และความรักที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การได้ครอบครอง หรือต่อสู้จนตัวตาย แต่อยู่ที่การยอมรับว่า บางครั้งการพลัดพรากก็คือทางออกเดียว ที่ทำให้คนรักได้มีชีวิตที่ปลอดภัยและมีเกียรติ นาคินจะยอมรับการปฏิเสธของมณีรัตน์ได้หรือไม่ หรือเขาจะค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ในจดหมายฉบับสุดท้าย และความรักที่ถูกแยกจากกันด้วยความเจ็บปวดนี้ จะนำพวกเขาไปสู่จุดเริ่มต้นของสามชาติสามภพได้อย่างไร ในตอนหน้า มนตราแห่งความผูกพัน จุดเริ่มต้นของสามชาติสามภพ เราจะเริ่มเจาะลึกถึงหลักฐานความเชื่อมโยงในอดีตชาติของทั้งคู่ และการเปรียบเทียบรักข้ามภพที่โด่งดัง เพื่อที่จะรู้ว่าความรักที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นพันธกรรมที่ต้องสะสาง อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าจากใจผจญภัยในพงศาวดารเพื่อติดตามมหากาพย์รักต้องสาปที่ต้องแลกมาด้วยการเกิดใหม่นับพันปี แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ